เนี่ยกินกันเหลืออยู่
แม่
เหลืออยู่
โอ๊ย
กินกันเหลือ
ใส่ของ สวัสดีครับพี่น้อง
ผู้บ่าวน่ะมานั่งพี่ เออผู้เฒ่ากระเทยเฒ่าน่ะไปนั่งทางพ้นเออ
เป็นตาสร้างอะไรเนาะสู
สวัสดีพี่น้อง
พวกบ่มีหีน่ะไปนั่งทางพ้นเออ มาพี่ฮัม
โอ้ย
คุณแม่ เขาบ่อยู่ข้างนี้ เขาว่าเขาสิไปข้างพู้น
อาจารย์ใหม่มาแน่นะ
สวัสดีครับพี่น้องข้ามมาเพราะว่ามาอยู่บ้านแม่อำมาราได้แนวใด
มันเอากระโดด
ต้มต้มเนี่ยต้ม
อุ๊ย
ไปน้ำพักเกิด
นี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันเกิด Happy Birthday นะคะ
เย็นเย็น
กินยังเนี่ยคะคุณแม่ขาอุ๊ย หมูจุ่มหรือว่าเสฉวนบ่คะนี่หือ
เออเทสวน
อ๋อ เสฉวน
สวัสดีจ้าหนาวพี่น้องเอ้ย ขนาดบังเฮือนเลยนะ
โอ๊ยหนาวอีหลี
เออ
แม่ซ้อนมาได้ไปเต้นติมันนี่น่ะ
คุณแม่ คุณแม่หนาวคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวคะ
คุณแม่ กินแล้วเขาไปเล่นโอ้เขาเจ้าตายอีกแล้วเลยนั่น
อ้าว
ป่ามาเนี่ย
มานาดูมานาดู
ประกาศวังใดนี่เขาตายวังใดนี่
บ้านใด บ้านใด
โอ้บรรณดูนี่
มานาดูน่ะเห็นเลาโพสต์ลงแต่วันนี่ อ้าวบ่นอกค่ะ
เขาออกไปนอนหน้านะนะหัวบ้านนี่โนบ้าน
เออ หลายตายบ่
โต๊ะเฮือนตาย
อ้าว <laughs> บ่เว้าเรื่องตายค่ะ เว้าเรื่องเกิดวันเกิดมื้อนี้
บ่ได้จักที่บุญโน่นสมบูรณ์นะ
บุญหยัง
เรื่อยนะ
บุญหยัง
จักตั้งแต่บุญแจกไปว่า
บ่ลำเดี๋ยวเฮ้ยมึงนะ
อ้าว ซั้นบ่ว่าสิรู้จักบัดนี้
อุ้ยหมู่ไปเด้อ
โอ๊ยหนาวบัดนี้บ่ไปเด้อค่ะ คุณแม่คะหนาวบัดนี้บ่ไปเด้อค่ะหมอลำอั่นหมอลำมาจัก10วงก็บ่ไปค่ะหนาว พี่น้องได้เวลากินแล้วแล้วไปค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้กินหยังคะบ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้องคะ
อ้าวใส่ผมยาวตีมากนะ
เสฉวนค่ะ
บ่ได้
อุ๊ยเสฉวนเด้อพี่น้องเอ๊ย อุ๊ยตาแซ่บแท้
อีโน
อิหยังใครเนี่ย
ฮะ
ในสนามเย็นน้ำบ่เย็น
ล้างไว้เสิร์ฟน้ำให้เมียมึงแน่ล้าง
งานวันเกิดอีหยังคือเงียบเพราะว่าปกติมันบ่ได้เงียบแบบนี้ได้ฮะ
อุ๊ย
หนาวจ้า
โอ้โอ้
มันหนาวจ้า มันหนาวจ้าย่ำจ้า
ลง
บอสเบียร์บ่ทันขับปากแล้วบ่มีเสียงเพลง
อืม อืมโอ้
บ่เฮิงปานใดมันสิสุก
จักตีมทาน
เดี๋ยวกูนั่งผิดที่เลยเดี๋ยวนี้นะ
แม่
มันควันบ่
ค่ะ
เออคอยว่าคอยสิเก็บ กาแฟยำออกในบักกะตู้เลย
อ้าว
เฮ้ยฉันปล่อยมา
เอาปีกเป็ดด้วยเหรอ
ใช่ นี่นะแซ่บมากนะปีกอะอุ้ยหอบไก่จ้าแม่ไปเบิ้งเจะพวกดูไปหากันกับข้าวมันขึ้นจะถือในดอกไม้ในพักมา
อย่าไปย่างกูอ้ายนะ
อ้าว
thank you อุ้ยพอแล้วนี่กันโบสีของเรานะมันงาม
อืม
สีอันใดอีกงามแบบบ่เคยมีมาก่อน
จักงามบ่งามแล้วนี่
ใส่สีได้เรางาม
แนวกินก็บ่ได้อึดบ่ได้อยากพี่น้องเอ๊ย
จักงามดูบ่งามนี่สีมันน่ะนี่
โอ้ยฮักข่อยน่ะกำลังบานน่ะนี่น่ะน่ะน่ะงานดอกไม้นี่นะ
บ่คันคันยามพ่นนะมันบ่เป็นมันเลย
จนทำจนหมื่นเลย
โอ๊ยสะมะนาวแท้
มันแบบมันจะไปหนาวพี่น้อง
น้องเมย
อันนี้คือหยังนี่ฮึ
น่าจะผมหอบผมหอบปีอะไรวันเกิด
อืม
ไม่ได้
ป๊า
บ่ยากดอกไฟเฮือน
ด สะพ้อผัวอีแม่จั่งอยากสี โอ๊ย ข้อยกูเว้าเรื่องนี้แล้วยิ้มเป้ยโลด อั่นผู้เป็นผัวกูอยากฮากเด้
คนมาข่อยยอมาตัวเก่ามันเนี่ยมาไว้
มาเรื่องนี้มาแล้วยิ้มเป้ยโลด
อืม
พู้น ให้เพิ่นแต่งตัวงามเด้อมื้อนี้พี่น้อง ไอ้สอน
พี่น้องมาวันเกิด
เออ เมื่อคืนนี้สีแดงบ่แม่นมื้อนี้สี
อีแบบมึงลูกก่อนเนี่ยไปเอาจานไป
จานว่างบ่ จานว่าง
เอาจาน
ว้ายนี่ หาใหม่
เออ
เอา
ยังตอนปุ่มๆหนึ่ง
ก็อัด
เอา ต้องการมากเยื่อยมึงหันกล่องไปกู
เอามาใส่ไม่เฮ็ด
เปิดแฟน
โอ๊ย เออ อันน้ำอันนั้นเห็นแล้วอยาก <laughs> แต่เสียดายอะ
มึงอย่าเด้อ
<laughs> แต่เสียดายอะ
แม่กุ้งทอด
กินไม่ได้ โอ้ย หยิบเอามา เอามาเฮ็ดหยัง
ทอดมานั่ง
เออลืม
เว้าซื่อซื่อ แล้วอย่าให้ข้อยได้ตรวจแล้วเด้อ ข้อยสิมา
มาเองมาหน่อย
ร้อยจานเพื่อนทั้งบ่เพื่อนซ้ำ
สวัสดีจ้า
มาหน่อย
เพื่อนแล้ว
สบายดี
ออร่ามากเลยค่ะ
ย่างอะไร
เอาลานเอามาอัน
อุ๊ย
สบายดีพี่น้อง
ตากลมไปหนาวมึง
ย่าง
เอาเห็ดมาเสิร์ฟจ้า
อืม Thank you
จะ
เออเช
เออ
กินแม่โนกุ้งทอด
สวนค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า
นี่
แม่แบ่งมาหาลูกนะแม่กุ้งทอดนะแม่ นี่จานนี่
นี่น้ำจิ้มกุ้งนั่น
แบ่งมาหาลูกในจักเตอสี่สองโตสี่โตก็ได้แม่เอ้ย
อ่านี่เด้ยำเนี่ยยำบักลายจ่องไว้ยำ
แม่เอานี่แม่สอนนี่มากินแบบสบายเนาะ
อ้าวแม่ไปใส่เสื้อแขนยาวเลยพี่น้อง เมื่อกี้ยังใส่เสื้ออันนั้นอยู่
อีแม่มักใช้มือแล้วว่ะ
ก่อนไปร้านมาอยู่พี่มาอยู่พี่
มาเห็นอะไรมาเห็นอะไร
ขอบคุณแล้วก็ Happy Birthday นะคะวันนี้ ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะ
แสบตา
Happy Birthday น้องเหมย อายุเท่าไหร่เนาะปีนี้ถ้าเราจะคอวันเกิดนะ
นะ
ฮะ
ครบรอบจักปีแล้วน้องเมยนะ
สิบหกปีจ้า
ที่พกละติ
จ้า
อุ๊ย
อืม
สิบหกแล้วเหรอ
หกปีนี้ปีที่แล้วสิบห้า
ผมหอบปีไว้ค่ะ
แม่นจนลืมข้าว
อร่อยค่ะ
โอ้แม่ลูกว่าสี่โต
อ่ะไปไว้แล้วเผื่อเอาดิ
แม่
โดย
นี่แม่คืองามแท้
งามเพราะ
แล้วยังว่าจะว่าผัวจังอยากน่ะ
เสียอาจารย์บ่เอา
โอ้ยแม่โพดแล้วแม่
มันสิย่างเนาะไฟเหือ
จะใช้
ย่า
จองแม่อยู่ใช้จองนะ
อุ้ยนี่เห็นว่าดิ
ฮ่า
ถามดูคุณยายชิน
เอ้ย
ถอดหัวเป็นไหนวะสิ
แม่จองจองแม่จอง
อีหล่ะ อีหล่ะ
ไปเคยเห็นบ่
เคยเห็นบ่อีหล่ะ
จานจ้า
ไปเคยเห็นบ่
เคยเห็นไม่ใหญ่บ่
อันยายจองเด้มีจองอยู่
จองร้อยจองอยู่นี่มันไปใช้
พี่เอื้อยเส้นมันอยู่กับถาดนี่
ค่ะ
เส้นเฮ็ด
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เส้นเสสวนน่ะ
เย้ยเน้นเส้นเด้อ
เททวนหยัดลงแล้ว หมอยังบ่ได้ทันหอนจ้ะ
น้ำจิ้มคือว่ามันหน่อยโพดบอกมันบ่บ่น่าไผมันยังบ่ยก
นี่ ล็อก
คนขึ้นมาเลยจ้ะ
อาหารก็เริ่มเดือด
อยากหยังก็เอาลงไปคุณแม่นี่
โดย
กุ้งปลาหมึกลูกชิ้น
อันนั้นเจลมันอยู่ในขวดนี่เด้อนี่นี่
นี่บ่
จ้ะบออันนี้เบียร์ เจ้ากับพาเขาสิเนาะเขากันอื้อเลยอันนี้แหละยิงเอาลงไปอีกเลย
ลงทีเดียวตักอิ่มเลยบ่
โอ้ยเส้นมันไข่อะไร
เออ เอาไม่ร้อยจองไม่สิจากลง
ปลาหมึกกรอบ เต้าหู้ปลา
อีแม่ในไซเบียนะเอาให้ปัวกินได้ไหม
อะไรจังหวัดท่านเอาไป
อืม
หยิกลงแมะหยิกลงอันตักอ่ะ
มันดับหมดแล้วสุดเจ้าจะไปพูดพวก
กิน
ส่วนทมไว้มันจะสุก
กินกินสองหลุมครับ
ปีกไก่นะ
แนวกินเรามันแซ่บ จริงก็กินข้าวมาแล้วได้หน่อยหนึ่ง ก็เลยหางท้องมา
เอาเลย แบบ
หางท้องมากิน
หนาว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 
อื้อแม่ข้อยเลิศค่ะ
มากินอะไรกันตรงนี้ นั่งดู
พี่น้องเรากินอันนี้ท่าแล้วกัน
พี่เด้อยำอยู่พี่เด้อ
อะไร
อืม
พี่เด้ออยู่กับยำ
ไปซื้อได้เจ้าเจ้า
ใครอ่ะ
อยู่ในเฮือนนี่ย่าง
เคยจับฉันทำไม
หมอแล้วของมัน
เออมาเป็นแล่นแบบไม่ย่างแบบผู้แล่นนะเด้งเด้งเด้งเลยถ้าออกมาข้างนอกก็บ่ค่อยย่างนะ
ยันโลก
มันย่านโลก
บ่หัวข่อยคือมันประเสริฐแต่มัน
งงมาก
ถ้าเอาหายพอเตี้ยน้ำตาปุ
บ่ เดี๋ยวเราพอแล้วก็เก่งขึ้นนะฮะหัวข่อยสิเป็นคนดี
เอามามาสู่แทน น้องแม่
แม่
มีพอร์ตนี้
โอ้ยแซงจะกินหลายๆหุ่นนี่อึ้งขึ้นอึ้งขึ้นนะ
เศร้าแล้ว
หนาวเย็นเด้
หน้าหายายแหละยามีหัวมีหัว
ยังอยู่ไหน
เอาเอาเอาตัวไหนสิสิ
ยับอ้อเงินเขาบ่ได้เอิ้น
ปล่อยเมยแล้วแห่งกับข้อล่างมึงไปตามเอาบอ
เจ้าเคยเฮ็ดเช่นกับข่อยจังซี่บ่
เอาไม่เอาจะรูปแล้วเหรอยา
เจ้าเคยเฮ็ดกับข่อยจังซี่อ้าวแน่พี่น้องแล้วก็กินบ่ได้คือกันกับเฮาแม่
น้องบอกเขาเด้อ
จ้องแม่ลูกเนี่ย
บ่แม่นเฮาออกตัวไว้ขนาดบ่แม่นเฮาขึ้นเงิน
ไปงานชกย่านเขาบริโภคบ่หรือว่าสิโพม
ยังบ่ทันสุกซ้ำรู้สึกว่าน้ำมันน้อยโพด
มันจาง
ไปได้อยากลง
ในใส่น้ำจิ้มจิ้มคือบ่มีทำยังอันนั้นล่ะอ้ายไปทอดผมใช่น่ะ
บ่มันจะได้กุ้งได้
อันนี้นะ
ยังคือยาวแท้นั่น
จัง
โอ้ย
มันอยู่ในกุ้งนี่ดีออก
ผมอีแม่บ่จัก
บ่
ผมไม่ได้ช้อนนั่น
เออ
มันโดดบ่
ไอ้แล้วมันบ่ลงเบิดน่ะ
แม่มันออกมาตอนไหน
อย่างนี้คือว่า
พ่อแม่แต่ว่าหยอกแล้วพ่อแม่เราว่าแล้วก็เรามามลังก็ว่าผมเรา
บ่มันอยู่ในกุ้งตัวนี้
ผมแม่ค้านะ ผมแม่ค้าผู้ขายกุ้งนะคะแนนน่ะ
เส้นนะซุกเลยเห็นไหม
นั่นนี่บ่
ค่ะแต่ว่าเนื้อยังบ่ทันสุก
อันนี้นะ
มันเจ้า
นี่ บ่แม่นผมดอกคันยาวปานน่ะ
ผมเนี่ยคือ
ผมใครสิไปลงถ้วยแก้ว
เออ
แม่จะเทลงให้เขาอันนี้กุ้ง กุ้งหนึ่ง
กุ้งลวก
ยังต่อทางนั้น
บ่แม่นนี่นะมันของมันเขาอยู่หัวอันมันมันอยู่ใน
บ่มันยาวผิดปกติของแม่มันยังสั่น
มันบ่ได้
ของแม่ได้แม่กันสาวอยู่
บ่
สาวอยู่
สาวจะได้หนานี้
มาขอเงิน
อันมันเต็มอยู่ถ้วย
ให้ก็ได้
แม่บ่พอตักแล้วบ่
จังว่าให้มันสุกๆไงวะ
คนคนคนเอาจองคนลง
มันสุกแล้วแม่คันบ่สุกแต่มีแต่ปีกไก่นะแล้วอื่นมันบ่ได้ยากอันนี้ปีกไก่ก็ต้มแล้ว
เบียร์มี
ปีไก่ก็สิบ่กินเลยค่ะมักพวกเขาพวกเขามักนี่เฮ็ดเอาได้ดี
จะคิดได้ไปเต้นอีใช้น้องแม่บ้านเฮา
จังว่า
เด้จังน้อยนี่เด้นี่
ยังเถิงยัง
ตัง
ยัง
เงินเบาแก้วเด้
ยังเถิงอยู่
เงินบ่แก้ว
เดือนเมื่อนเดือนหน้าบอกเดือนหน้าหรือเดือน
อยู่แจ้งเนาะแม่เฮา
แจ้งหมดแล้ว
อืม
น่าดูเลยน่าดูเลยห้องประธานลำเสมอ
อย่าซิดแห้ง
เนาะ
เฮาอยากนอน
จะอีหยัง
ถือสายไปนอนเด้อเฮาอยากนอนเฮาก็นอนอยู่
ออกเบิ้ลหัว
เจ้าต้องเอาเสื้อผูกไว้เด้อผมน่ะ
มันมันออก
พี่น้องขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อเชชวนนะคะ จุ่มจีนแล้วก็มี
ว่าแต่เต้น
ยำแล้วก็กุ้งเนาะ
มีนะเว้ยมันก็ยังไม่ได้โยนเนาะเออ
มาหาว่าแม่กูหัวโปก
มันสิโปกเลยเนาะ
อืม
บ่ชุกบ่สมัย
โอ้ย
เฮาเอาสายไปปู
แหมซุปแล้วแม่
ลูกไปเต้น
พดอยู่ลวงลวงอกอกเส้น
เมื่อเต้นเขาก็มานอน
ออกโลด
ตาเอารถแม่เส้นนั่นแม่
แม่มันสุกแต่เสร็จ
ตีนไก่กับซุปแล้ว
ตีนไก่ลงแต่เฮิงละ
ตีนไก่เขาเจ้าก็ลวกต้มอย่างดี
เออเขาสุก
ซุปแล้วเหลือแต่ปีกคันแล้วบ่ทันซุปตาไข่ผัวก่อนแม่เออนี่แม่ตากินเองผัวตาเองก็ได้แม่เอ้ยให้มันตากินเองโลด
อ่า
ให้ผัวกินก่อน
ไม่ใช่กระดาษ
เมียกินน้ำลัง
นคร
จังมันจังแกนเขาบอก
กระดาษทิชชู่ไปเลย
เอาผ่าขานั่งเสร็จ
ได้ยินอันผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าเอาแม่
เลย
ผัวกินเมียอิ่มได้
อะไรได้เขาเจ้าว่า
แม่นบ่เพราะฉะนั้นเจ้าบ่ต้องกิน
ลองลองก็ป้อนยังสิว่าอิ่มอยู่บ่
อาตโน
นี่
เออเอาอร่อย
พิเศษ
บ่อยากเห็นอะไรอีก
ขอบคุณค่ะ
เอ
ย่านย่านแล้วใส่ของลงไป
บ่มั่นใจบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ปวดทันใจ
เออ
ใส่อันนั้น
เอามา ตัก
อยากนัวนัวนะใส่น้ำตาลนะ
บ่ตากินเองรถบ่กิน
เอาตักเอง
นี่ค่ะ เวลากินของเรา
เจอเฮ็ดนะแม่
โอ้ย จุ่มจีนนะคะวันนี้ น่าอร่อยจริง ๆ เลยค่ะ
กีบ่ได้กิน
หมูจ่อมากินน้ำกันเด้องานวันเกิดน้องเหมยอายุ 16 ปี
อย่าให้มันกินเถอะตรงนั้นแหละ
มาพี่น้องมากินน้ำกันไปเลยขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ Happy birthday น้องเหมยนะคะ
ลองกัดเบิ่ง
เนี่ยนะ
พริกเลย
ตาย
ว้าย ล่าสุด
พริกนี่นะ
เจ้าก็ระวังงูเนี่ย
โอ้ยแม่ข่อย
หวานได้แม่
เนาะชื่อๆอยู่
มันก็ออกรสชาติพริกกว่านึงบอกเขาไปต้มแล้วเขามากินนะ.